สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง PJ PRO AUDIO นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอการใช้ EQ dbx นะครับ รุ่น 2231 นะครับ ตัวนี้เป็น EQ Equalizer Limiter with ใช้ 3 น้อยนะครับ คือมี Limiter กับ Noise ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ EQ นี่ เป็นตัวคัดความถี่ในระบบนะครับ มีอยู่ 31 แบนด์นะครับ ช่องแรกก็จะเป็น 20 เฮิรตซ์นะครับ ของ dbx นะครับ 2231 ช่องสุดท้ายก็จะเป็น 20 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ช่วงแรกนี้ก็มาถึง 80 อันนี้จะเรียกว่า sub นะครับ ช่องจาก100มา 400 อันนี้เรียกว่า mid bass นะครับ ส่วนช่อง 1 กิโลเฮิรตซ์อันนี้เป็น mid นะครับ แท้แน่นอนครับ แล้วเลยมาก็จะเป็น mid high นะครับ แล้วก็ 8 กิโลเฮิรตซ์ 6.38 กิโลเฮิรตซ์จะเป็น high นะครับ การปรับใช้ก็ใช้ให้ถูกต้องนะครับ จะปรับแบบยิ้มนะครับ ความถี่เสียง high จะจมนะครับ ถ้าปรับแบบยิ้มนะครับ เรากดลงแบบยิ้มก็เท่ากับเรากดเสียง mid ลงนะครับ ถ้ายิ้มทั้งระบบก็จมก็จะโผล่แต่ปลายนะครับ ปลายกับวูฟเฟอร์แทนนะครับ เป็นเสียงซับวูฟเฟอร์ ก็จะอันตรายกับระบบด้วยนะครับ เสียงไม่ครบถ้วนก็จะฟังยากนะครับ ใช้ให้ถูกต้องนะครับ ช่วงแรกจะเป็นความถี่ sub เบส กลาง กลางผสม high แล้วก็ high นะครับ ปรับให้ถูกต้องนะครับ รุ่นนี้ก็จะมี noise gate มาให้นะครับ noise gate ก็จะเป็นปุ่มตัวแรกนะครับ มีเสียงซ่าออก ถ้าเรากดไปมีเสียงซ่าออกมาเรากด เสียงซ่าหายนั่นก็คือ noise gate ใช้ได้นะครับ ช่องต่อมาก็จะเป็น gain นะครับ gain หรือก็ volume นั่นแหละครับ ถ้าเราปิดระบบมามันก็ไม่ปิดสนิทนะครับ ก็จะมีเสียงเพลงออกมาด้วยนะครับ นิดหนึ่ง เนื่องจากมันผ่านนะครับ เราก็จะหมุนไว้ประมาณ ที่เลข0นะครับ ก็คือตรงกลางนั่นแหละครับ แล้วก็มาปุ่มที่2ก็จะเป็น บายพาสนะครับ ก็คือ กดแล้วเราไม่ได้ใช้ EQ นั่นเองนะครับ ส่วนเราปรับนะครับ เราปรับเสียง เราปรับเสียงช่องต่างๆนะครับ เราก็ลองบายพาสดู กดปุ่มบายพาส ถ้าบายพาสไปแล้วเสียงดีกว่า เราก็ควรปรับใหม่นะครับ เสียงตัวบายพาสดีกว่า เราก็ควรปรับ EQ ใหม่ คัด EQ ใหม่ให้ถูกต้อง แต่ถ้าเรากดแล้วเสียง มันดีกว่าเราควรปรับ EQ ใหม่นะครับ แล้วเราก็กด ออก คัด ฟังเสียงดูนะครับว่า เสียงเป็นที่พอใจเราไหม เป็นอันใช้ได้ไหมเบสกลางแหลมมาครบไหมนะครับ ถ้ามา ไม่มั่นใจเราก็กดดูอีกรอบก็ได้ครับ ทวนดูอีกรอบก็ได้ครับ ถ้ามันดีแล้วโอเคแล้วในพื้นที่ เสียง สะท้อนเสียงกล้องไม่กล้อง EQ ความถี่ไหนเกินความถี่ไหนขาดเราก็ลองปรับดูนะครับไม่ตายตัวว่าจะปรับแบบไหนนะครับ อันนี้ปรับเป็นตัวอย่าง ให้ดูเฉยๆนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็น low cut นะครับ ถัดมาก็จะเป็น low cut นะครับ low cut ก็คือกด แล้วเสียง 40 เฮิรตซ์ไม่ให้ผ่านนะครับ ก็คือส่วนมากเสียง 40 เฮิรตซ์นี่จะเป็นซับวูฟเฟอร์นะครับ เรารู้สึก เสียงกวน แต่ว่าไม่มากระทบเรา แต่ว่า มันกวนฮึมฮึมฮึมเป็น เสียงประมาณ 40 เฮิรตซ์ 20-40 เฮิรตซ์มาแล้วก็กดตัดนะครับ แต่ถ้าเรา เอาอยู่แล้วก็ไม่ต้องกดนะครับ ไม่ต้องผ่าน low cut นะครับ ปุ่มต่อมาก็จะเป็น limiter นะครับ Threshold นะครับก็เป็น limiter นะครับ ถ้าปิดก็ไฟสีแดงๆที่กระพริบอยู่ก็จะปิดเลยครับ มันก็จะมีเดซิเบลไว้นะครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 20 เดซิเบลนะครับ เราเริ่มเปิดมานะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ พอเราเริ่มให้ผ่าน ที่ 15 ก็จะมีนะครับ เราให้ผ่านที่ 10 อ้าวก็จะมีนะครับ เราให้ผ่าน 8 6 5 มันก็จะ ไปตามกำลังเดซิเบลที่เราให้ผ่านนะครับ เราต้องการให้หยุดประมาณไหน ก็ดูที่ไฟพีค เข้ามานะครับ ถ้าไฟแตะที่ตรงไหนก็หยุดที่ตรงนั้นนะครับ เพื่อการใช้งานในระบบจะได้ไม่เสียหายด้วยนะครับ เราต้องการให้ออกประมาณไหน ตัวนี้คือจะมี peak limiter มาด้วยนะครับ แต่ส่วนมากใช้ในระบบก็จะไม่ได้ใช้คัดเสียงดังขนาดนี้นะครับ ก็ส่วนมากก็แทบจะไม่ได้ใช้ครับ EQ แต่ EQ รุ่นนี้ก็มีมาให้นะครับ เพื่อประโยชน์ของผู้ใช้เองนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเรงนะครับ ก็จะ ถ้ากดลงแปลว่าเราใช้ที่ 6 เดซิเบลนะครับ บวกลบ 6 เดซิเบล สัญญาณนี้ก็ จะคัดอยู่ที่ 6 เดซิเบลนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยผ่านเดซิเบลก็จะกว้างขึ้นเป็น 15 นะครับ กำลังก็จะมีขึ้นนะครับ เสียงมันก็จะดังขึ้น เป็น 15 เดซิเบลนะครับ ถ้ากดลงก็เสียงก็จะเป็น 6 เดซิเบลนะครับ ส่วนมากขาเข้าดังๆมาก็ กดนะครับ แต่ว่ามันไม่มีปัญหาหรอกครับ ตัวนี้เราใช้ 15 เลยจะดีกว่านะครับ กดที่บวกลบ 15 จะดีกว่า เพราะว่าประสิทธิภาพ EQ ตัวนี้ ที่ 15 เดซิเบลใช้ได้ไม่มีปัญหาครับ EQ บางตัวก็จะเป็น 12 นะครับ แต่เรื่อง EQ จะไม่มีปัญหา ปัญหาน้อยมากครับ ปัญหาพวกนี้ แต่ถ้าน้อยเราไม่มีในระบบเราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ถ้าเขาให้มาก็ เราก็กดใช้ก็ได้ครับ เสียงจี้เสียงฮัมก็จะหายไปทุเลาได้ ช่วยได้นะครับ วันนี้คือว่าด้วยเรื่องของ EQ นะครับ ก็ EQ dbx 2231 นะครับ แล้วก็มาชมภายในนะครับ ภายใน dbx 2231 ของแท้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ควรเปิดฝานะครับ ถ้ามีไฟเข้ามานะครับ ควรให้การแนะนำนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแจ็ค XLR โฟนนะครับ แล้วก็ Polarity ด้วยนะครับ 3 แบบเลยนะครับ กำลังไฟก็ อยู่ที่ 28 วัตต์นะครับ สายที่ให้มาก็ถือว่ามาตรฐานนะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบการใช้ EQ นะครับ ส่วนมากก็จะกดประมาณนี้นะครับ เพื่อให้เสียงไม่เสียหายนะครับ ส่วนมากก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ รูปแบบอาจจะไม่สวยงามครับ แต่ว่า ต้องฟังเสียงเป็นหลักนะครับ ไม่ตายตัวนะครับ วันนี้ก็ แนะนำแค่นี้นะครับ ส่วนตัวเกณฑ์นะครับก็ รอให้ดังอยู่ที่ไฟเขียวกระพริบ ก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากระบบมาจะ เปิดระบบมาไฟจะไม่เขียวแล้วครับ ส่วนมากนะครับ ก็ให้ไฟสีเขียวก็พอนะครับ เพื่อความปลอดภัยของระบบเราด้วยนะครับ แต่ถ้าเราเปิดดังมาก็ยังมี limiter นะครับ เป็นตัวดักนะครับ ไฟกระพริบตรงไหนแล้วก็หยุดตรงนั้นนะครับ ก็เหมือนคอมเพรสเซอร์เครื่องหนึ่งนั่นแหละครับ เพื่อให้ดักกระแสที่ปล่อยผ่านไปนะครับ ให้คงที่นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ไว้โอกาสใหม่ก็พบกันใหม่นะครับ ก็ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เราจะได้มีคลิปดีๆให้ท่านได้รับชมอีกต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ